สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ดิฉันชื่อรายะอุเซงค่ะ ก็ที่ว่ามีอาการในร่างกายคืออ่าเป็นคนป่วย ก็ง่ายๆก็เป็นคนป่วย คือเจ็บตามข้อตามกระดูก นิ้วล็อก และก็เหน็บชา ก็จะเป็น ก็เจอสมุนไพรต่อเจอสมุนไพรทุกๆชนิดที่กินแล้วก็หายแป๊บๆ แล้วก็จะมากลับมาเป็นอีก โดยเฉพาะจะเป็นผังผืดตามนิ้วตามข้อจะเป็นผังผืด แล้วก็จากนั้นก็มีเพื่อนแนะนำให้กินกาแฟสมุนไพร ก็กินมาแล้วตัวอีกตัวหนึ่งแล้วก็ไม่หาย แล้วก็แล้วก็มาเจอกับกาแฟอของบริษัทโอวาริสกรุ๊ปก็เลยลองทานดู พอทานไปได้สักสองสามซองรู้สึกว่าอาการเริ่มผ่อนคลายจากนิ้วล็อก จากเหน็บชา จากเจ็บตามเนื้อตามตัว พอพอกินสักระยะหนึ่งหมดสักสองสามกล่องก็เริ่มร่างกายเรารู้สึกว่า กระฉับกระเฉง รู้สึกนอนหลับสบาย แล้วก็จากที่เคยเป็นไมเกรนเจ็บปวดตามตามหัวตามขอบตาก็ทุเลาขึ้น จากนั้นก็อยากจะให้ทุกคนถ้ามีอาการแบบนี้คือนอนนอนไม่ค่อยหลับ หรือว่าเจ็บตามตัวเจ็บตามข้อหรือว่าเป็นเหน็บหรือว่านิ้วล็อกก็อยากจะให้ลองดื่มกาแฟไทยเอสหรือว่าของบริษัทโอลิสกรุ๊ป